เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนวัดแม่เตยของเราได้จัดงานเลี้ยงขนมจีนระดมทุนเพื่อการศึกษา และในวันนี้เราสามารถพูดได้อย่างเต็มหัวใจว่า งานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้อย่างงดงาม ตลอดทั้งวันโรงเรียนเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความอบอุ่นของผู้คนในชุมชน ตั้งแต่ช่วงเช้า เราได้ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทั้งไกลและใกล้ ทั้งศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน ผู้ปกครอง ครูเกษียณ ผู้ใจบุญและเพื่อนบ้านจากชุมชนรอบข้าง ทุกคนต่างมาร่วมแรงร่วมใจเพื่ออนาคตของลูกๆแม่เตยของเรา ขนมจีนหลากน้ำยาที่วางเรียงรายถูกตักด้วยรอยยิ้มและมิตรภาพ ขนมหวาน เครื่องดื่ม ก๋วยเตี๋ยว ส้มตำ และอาหารอีกมากมายถูกส่งต่อไปยังทุกท่านอย่างไม่ขาดสาย รสชาติของอาหารอาจจะอร่อยเพราะเครื่องปรุง แต่สิ่งที่ทำให้อร่อยยิ่งกว่า คือรสชาติของน้ำใจ ที่ทุกคนได้มอบให้แก่กันในวันนั้น ภายในงานเวทีการแสดงของน้องๆนักเรียนทั้ง สิบแปด ชุด ได้สร้างความสุขความประทับใจให้กับทุกคน เสียงปรบมือดังสนั่นในทุกการแสดง ดวงตาของเด็กๆ เปล่งประกายด้วยความภูมิใจ และในหัวใจของพวกเขาคงจะไม่มีวันลืมว่าวันนี้ ทั้งชุมชนได้มายืนอยู่ตรงหน้าเพื่อส่งกำลังใจให้ เมื่อถึงช่วงเย็น แสงไฟจากเวทีและจุดต่างๆ สว่างไสวราวกับดวงดาวที่เต่งแต้มค่ำคืน ดนตรีจากศิลปินใจดีได้บรรเลงบทเพลงแห่งความสุข ให้ผู้คนได้เต้นรำ หัวเราะ และพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ ทุกคนต่างเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำครั้งนี้ การแสดงจากบัสโลคงชุมชนต่างๆ ที่มาร่วมสร้างสีสันให้กับงานนี้เต้นให้ดู มีเงินมาช่วยอีกต่างหาก ขบวนรถเครื่องเสียงที่มาแบบเซอร์ไพรส์เรียกว่าสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับงานนี้ไม่น้อย ซุ้มล้วงไหเสี่ยงโชคก็ครึกครื้นตลอดทั้งวัน เสียงหัวเราะดังขึ้นทุกครั้งที่มีคนล้วงได้รางวัลใหญ่ บางคนอาจจะไม่ได้รางวัลติดมือกลับบ้าน แต่ทุกคนกลับบ้านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุข และนี่คือสิ่งที่ทำให้โรงเรียนวัดแม่เตยของเรา เป็นมากกว่าโรงเรียนธรรมดา เพราะที่นี่คือหัวใจของชุมชน คือสถานที่ที่เราทุกคนต่างมีความทรงจำร่วมกัน และคืออนาคตของลูกหลานเราทุกคน ในนามของโรงเรียนวัดแม่เตย เราขอบพระคุณทุกท่านจากหัวใจ ขอบคุณคณะกรรมการจัดงาน ขอบคุณครูบุคลากรและนักเรียน ขอบคุณผู้ปกครองและศิษย์เก่าทุกคน ขอบคุณพี่น้องชาวชุมชนทุกท่าน รวมไปถึงผู้สนับสนุนจากทุกหน่วยงาน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจจนทำให้งานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงอย่างงดงาม ทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกท่านได้ร่วมสมทบ จะถูกนำไปใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อสร้างโอกาสใหม่ ๆ ให้กับลูกหลานของเรา และเพื่อให้โรงเรียนวัดแม่เตยยังคงยืนหยัดเป็นแสงสว่างให้กับชุมชนนี้ต่อไป แม้งานในครั้งนี้จะสิ้นสุดลงแล้ว แต่ความทรงจำ ความรัก และน้ำใจของทุกคน จะยังคงส่องประกายในหัวใจเราไปอีกนานแสนนาน ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ จากหัวใจของพวกเราทุกคนที่โรงเรียนวัดแม่เตย แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ